สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องแม่ลูกพาลุยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับตึกสี่พัฒน์ชั้น 5วันนี้เราจะมากินขาหมูมือหนึ่ง โอ้หอมมากๆเลยนะครับขาหมูมือหนึ่งเกรด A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  บวกนะครับ <laughs> นี่ค่ะ ทำสดๆใหม่ๆแล้วนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆ แถมไข่มาให้ด้วยนะครับ ร้อนหน่อยนะครับเพราะเขาทำสดๆนะครับใหม่ๆเลย อากาศของตึกสีพัฒน์ชั้น 5นี้ก็หนาวหนาวนะคะ <coughs> หนาวมาก แต่ผมร้อน เพราะว่าผมเป็นคนนี้ ที่ชอบร้อนง่าย อยากให้มาลองกันจริงๆนะครับ มันอร่อยมาก คัดกระดูกเขาก็ คัดออกเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ แต่ก็จะมีกระดูกบางจานนะครับ เขาจะทำมาให้แบบสดๆร้อนๆแบบนี้ เลย ใครจะเป็นแฟนขาหมูนี่ต้องมากินร้านของสีพัดชั้น 5เลยนะคะ หนังก็ เด้งๆนะครับ หนังผมก็เลยสั่งไปนะมันหนังเขาให้หนังแบบ เต็มอิ่ม มาก เดี๋ยวแมสเปื้อน ไข่ก็จะเหมือนไข่ของเป็ดพะโล้เลยนะคะ อิ่มมากๆครับ ร้านขาหมูนะครับ ก็อยู่ที่ตึกสีพัดชั้น 5 ขาหมูก็ไม่แพงนะครับ แบบพิเศษนี่จะได้เยอะมาก ใครอยากกินใครชอบกินเนื้อก็สั่งเนื้ออย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าใครชอบกินหนังก็สั่งหนังอย่างเดียวได้นะครับ ร้านจัดหนักมากนะครับ ราคาก็ไม่แพง 50 บาท ธรรมดา 40 บาทนะครับ มีกวยจับ มีทั้งหมูกรอบ มีทั้งหมูแดงนะครับ คลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุน อาหารที่ร้านสีพัดด้วยนะครับ